งาน
คุณพี่ปิดจ็อบเลยได้ไหม
ปิดจ็อบแล้วครับวันนี้
<laughs> ดูเหงื่อออกสิ <laughs> โอ้ยพี่น้องสู่กับหญ้าได้ปะที่นี่ นี่อู้ทุกคน สวยมากเลย นี่อันนี้ก็ได้อยู่ได้
เดี๋ยวพี่ถอนหญ้าก่อนเถอะเบิร์ต
ใช่ไหม
ไม่งั้นมันขุดไม่ได้หรอกหนู
เดี๋ยวไปลากมาให้ดูดิ โอ้หนัก มาโชว์ความ มาโชว์ มาโชว์มา พี่น้องเอ้ยไผเสียมาซอยกับมาซอยนะเด้อ
เอาเลย คนช่วยบอกว่ามึงทำที่สบายใจเลยกูไม่ไปช่วยมึงหรอก
กูไม่ช่วยมึงหรอก
กูไม่ช่วยมึงหรอก เอาที่มึงสบายใจ
สวัสดีจ้ะท่านผู้ชมวันนี้มากับแขกรับเชิญ
โอ้น้องค่ะ
มาขุดมันนะจ๊ะทุกคน
เชิญมากเลย
อะไรก็ไม่มีมา <laughs> เสียมกับบ่มีมา
ไม่มีอะไรสักอย่าง แล้วก็ดูสิเนี่ยรกอย่างกับ
เฮ้ยอีนางรักบอกว่ากูไม่ไหวแล้วกูไม่เอาแล้วเบิร์ดมันมึงอีนางรักบอก
มันปล่อยเยอะเกิน
เอาเจ๊เดี๋ยวลองขุดตรงนี้ดูก่อน
มานี่เดี๋ยวพี่ขุดให้
เอาเดี๋ยวมานะทุกคน เดี๋ยวมาดูขุดนะ ต้องเหยียบลงไปนะคะ นั่นไงนั่นไงนั่นไงหัวมันน่ะ ได้แล้วหนึ่งหัว เห็นไหมทุกคนเห็นหัวมันไหมนั่นหัวมันนะคะ
หัวมัน ไม่ใช่หัว
เจ๊เอามือจกฉันจะว่าฉันจะได้เร็วกว่านะ นี่ ว้ายสูมันเน่าแล้วนะว้ายเจ๊
น้ำมันเยอะ
นี่ไงโอ้เจ๊ทำไมมันเน่าหมดแล้ว
น้ำมันเยอะบอกแล้ว
นี่อุ้ยได้อยู่เจ๊ นี่หัวใหญ่ๆเลยทุกคน อุ้ยนี่อู้เลิศ นี่อู้เลิศสับมือกูเด้อ อุ้ยอุ้ยเลิศเลิศอุ้ยเจ๊มันเน่าหมดแล้ว
มันน้ำมันเยอะ
วิม is กระพุดแล้วนะวิม
เฟลสเล็ก เอาลงกล่องเลย เอาย้อนออกไปข้างนอกก่อนดิ
เดี๋ยวพี่น้อง ขุดไปทางนู้นเลยค่ะคุณพี่ขา นี่ อีนางงาม you make your strawberry ไป
นี่ หัวเล็กหัวน้อยหน่อย
หัวเล็กหัวน้อยโอ้ยมันเสียหมดเลยนะทุกคน ฝนมันตกเยอะเนาะ
เสีย ฝนเยอะปีนี้น่ะ
นี่พี่น้อง โอ้ดูสิเป็นก้อนอกยกเงียกเต็มไปหมดเลย วันนี้ก็พอได้อยู่นะเนี่ยเห็นไหม
นี่ก็พอมีอยู่
โอ้ยนี่เยอะ นี่ นั่น โอ้เสียดายเนาะ
น้ำมันเยอะ
นี่อู้ทุกคน สวยมากเลย นี่อันนี้ก็ได้อยู่ได้
เดี๋ยวพี่ถอนหญ้าก่อนเถอะเบิร์ต
ใช่ไหม
ไม่งั้นมันขุดไม่ได้หรอกหนู
เนี่ย เต็มไปหมดเลยจ้ะ พี่น้อง นี่โอ้เสียดายเด้ดิสู มันเน่ามันเละมันนั่นเหมือนเหรอ อ่ะทำไมมันเน่าหมดเลยน่ะ
ก็เน่าสิ ฝนก็เยอะ ดินก็ไม่มาถางต้นไม้ ไม่เอาออก
เนี่ย นี่อุ้ยคุณพี่นี่ลูกใหญ่มากเลย โอ้ยพี่น้องลูกใหญ่ นี่จะโอ้เสียดายจังดูสิมันเน่า เนี่ย10 ลูกได้3 ลูกนะคะ เนี่ยได้อยู่เนี่ย ได้อยู่เจ้เราไม่ต้องไปเก็บ <laughs> ต่อสู้กับฝรั่งอีกแล้ว <laughs> แล้วมาปลูกของเรา อันนี้ก็พอได้เนาะ เนี่ยมันต้องถอนออก เห็นไหมอีเจ้ก็ทำเป็นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน <laughs> พี่น้องมันเน่าถิ่มเหมือนเสียได้หลายพี่น้องจ๋านี่ เห็นบ่จ้า มันน่ะอีเจ้ต่อสู้ชีวิต
สู้อีกแล้วคุณพี่ไม่มี
ไม่มีวันไหนที่อีเจ้จะไปว่า <laughs> อีเจ้เป็นแขกรับเชิญนะคะ
อีเจ้รับเชิญค่ะ
รับเชิญ
นั่งเป็นคุณนายไม่ได้ก็เขาหรอกค่ะอีเจ้น่ะ ต้องได้สู้ นะเดี๋ยวก็หงายเงิบคุณน้องค่ะ
นี่โอ้ยทุกคนดูดิ นี่ ขุดมันจ้ะขุดมัน
มันใช่ค่ะขุดไปมันไป
มันพะยะค่ะ นี่พี่น้อง เอาใส่ถังเลยใช่ไหม
ใส่กล่องใส่ลังใส่ถังเลยก็ใส่ไป มีอะไรใส่ก็ใส่ไปหมด นู่น
เราก็จะได้คนละหลายกิโลอยู่นะวันนี้น่ะ
ให้มันได้
นี่โอ้ยเจ๊ลูกใหญ่มากพี่น้องนี่ลูกใหญ่มาก
ให้มันได้เถอะ มันจะเน่าซะหมดก่อนเนาะ
เนาะเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้
น้ำมันเยอะไงปีนี้ฝนมันเยอะ
ไหน ที่รักเธอพวกพากันไปอยู่ไหนหมด
เบิร์ตจะขุดกบไปหมดแล้ว
ไม่กบ เพราะว่ามันนี่ไง โอ้ย นายได้หาแต่แนวไม่เฮ็ด
เฮ็ดไปโลด
ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะ
มีอย่างให้เฮ็ดก็เฮ็ดไปออกกำลังกาย หนาวมาแล้ว
เขาใส่กล่องเลยใช่ไหมฮะ เนี่ยทุกคน
ทีหลังอย่าเชิญมานะ
<laughs> ไม่จะไปต่อสู้กับฝรั่งเอาเองใช่ไหม
โอ้ย อีนั่นมันผีเข้า บอกว่าพี่รู้จักกับเจ้าของ
ปีที่แล้วนะฮะ
พี่เก็บทุกปี
ปี
ไม่รู้จักใครก็ไปเก็บเลยคะ
ที่แล้วไปต่อสู้กับอันฝรั่ง
อีนั่นมันผีเข้ามันมาจากไหนไม่รู้ มัน กัดกับผัวมาผัวไม่เอา
<laughs> เนี่ยเจ้ขุดขึ้นมามันก็เป็นหัวเป็นหัวขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่เห็นไหมทุกคน
เนี่ยมันต้องทำมันต้องเลาะออกอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยๆเก็บ
เห็นไหมอู้ดูเป็นหัว หัวก็ไม่ใหญ่มากนะ ก็โอน่ะ
โอ้ เออเออเออ
เนี่ย ก็โออยู่นะ นี่ ได้อยู่ <laughs> อุ้ยเจก็เลิศก็ได้ไปทำอะไรกินนู่นนี่นั่นอยู่นะ ห้ามเมาห้ามโมย ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
เนี่ย
เก็บไปทีละแถวหนูจ๋า
เดี๋ยวเก็บไปทีละแถว
ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันหลง
เนี่ยมันจะหลงมันก็มีแค่3 แถวเองนะคุณพี่ไม่ต้องห่วง
ไม่มันจะหลงอ่ะ หนูไม่เก็บไปทีละกอละกอ
นี่นะ
เหนื่อย มาเอาโศกเอาสุพั่วมา
หมดแล้ว มันอยู่แค่ต้นมัน อยู่ลึกกว่านั้นไม่มีแล้ว นี่มาเริ่มจากตรงนี้เพราะว่าฉันขุดมาหมดแล้ว มโนไม่มี นี่เจ้มาเริ่มจากตรงนี้
จ้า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 
อ๋อเจ้เขาอยากจะสำรวจโลกใช่ไหมฮะ เนี่ยฉันจะมาขุดให้ดูนะทุกคนนะ Don't have I don't find วิม
จะได้เนาะดอกหนูหัวใหญ่ๆเนาะ
เน่าหมดเลยดูดิ ทุกคน
หัวใหญ่ๆเน่าหมด
นี่ อ๋อดู
ก็พี่ถึงบอกว่าหนูอย่าเพิ่งเขี่ย มันต้องเอาไปทีละกอ
ใช่ไหม เจ้มันเน่าหมดเลยอ่ะ อ่ะขุดมา
ยกลังไป ยกเอาไปทีละกอ
ออกกำลังกายไปเจ้ ฟู่ๆเลยเนาะ อ่ะ นั่นไงหัวมันนะ เห็นปะ
เห็น
นั่นไงนั่นไง เก็บมาอุ้ยหนักนะเนี่ย นี่ เดี๋ยวมันก็จะเกิดอีกนี่เห็นไหมเจ้ดูสิ เนี่ยเห็นไหมรูปมานี่เจอเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ยลูกเขาไม่ค่อยใหญ่นะ นี่
เสียดายเนาะ
เสียดายที่มันเน่าเนาะ
ลูกสวยๆมันเน่าหมด
มันใหญ่เกินเนาะ มันเลยเน่า
ไม่ใช่มันใหญ่เกิน
มันน้ำเยอะ
ผลน้ำมันเยอะ
ฝนมันเยอะ
มันฝรั่งไม่ใช่ปลูกง่ายๆนะพี่จะบอกให้
ถ้าจะบอก
น้ำเยอะก็เน่า น้ำน้อยก็ไม่โต
น่ะเน่าหมดเลย นี่โอ้ฉันนึกว่าจะได้เน่าอีกแล้ว นี่อันนี้น่าจะได้ ดูได้ลูกนั้นได้ไหม นั่นลูกนั้นนะไปทิกมันออกซะละ ได้ไหม เน่าหมดเลยเสียดายเนาะ โอ้เสียดายเนาะ
นั่นแหละปลูกทิ้งจริงๆ
แต่มันก็ได้อยู่นะเนี่ยมันก็ได้บ้างเสียบ้างแหละเนาะ
น้ำมันเยอะปีนี้
เอาอะไรมากมายกับชีวิต นั่นไง
ได้แต่ลูกน้อยๆเน่า
ลูกใหญ่มันก็ หมดอายุมันเนาะ ฉัน
น้ำมันเจาะหมดเน่า
โอ้นั่นไงลูกใหญ่โอ้เสียดายจังเลย เนาะ เอานี่ไง ทุกคนเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยได้กำลังดีเลยเนาะนี่เนาะ เนี่ยดูมัน เห็นไหม <laughs> อย่ามาเสียบมือกันนะคะ อย่ามาสับมือนะคะ อ่ะเจ นี่ เน่าหรือเปล่าลูกนี้โอ้ยไม่เน่า ได้ไหม คงได้กันกินคนละโล2 โลอยู่หรอกวันนี้ นี่
นางงามชอบกิน กระบะกระตัดเนี่ย
เนี่ยตรงนั้นเลยเจ๊จะเยอะนะ ฉันว่านะ <laughs> หน้าคนกะ ดูหน้าคนขุดสิ <laughs> นั่นไงนั่นไง อุ้ยสองลูกเลยนั่นไง
อ่ะเน่า
ได้ไหม เน่าเหรอ
เน่า
เน่าทั้งสองเลยเหรอ
เน่าค่ะ
เน่าหมดเลยพะยะค่ะนี่จะได้กินแต่ลูกแค่นี้แหละค่ะ นี่ นี่ กำลังสวยเลย
ไปหมดแล้ว
นั่นอุ้ยสวยๆเลย เก็บเก็บเก็บสิคะ เก็บสิคะรออะไรคะ เจ้นั่งลงเก็บ นี่ ขาวๆนี่ ใส่ชุดลายเสือมาอย่างดีเลยนะวันนี้นะ
แม่เสือพามาบุกสวน ตั้งเลย <laughs> คุณน้องที่หลังอย่าเชิญ <laughs> เชิญคุณพี่มาลิ้นห้อยเลย
ไม่แต่มันก็สนุกดีอู้ดูสิอู้ดูสิทุกคน
ก็พูดไป
นี่เลิศโน
ได้หมดถ้าสดชื่น
ได้หมดถ้าสดชื่นนี่นี่นี่เจ๊เก็บเก่งแล้วนะเนี่ย
แหมเขาปลูกมาก่อนนี่คะ
โอ้นี่ไงโอ้ดูลูกใหญ่มากเลย
ลูกนี้สวย
ทุกคน เรามาดูกันนะคะว่าอันนี้แค่แถวแรกนะคะ
มันยังมีอีกเหรอ
มีอยู่อีก10 แถว ก็บอกแล้วเวลาปลูกสนุกนะ ขุดสิอุ้ยนั่นลูกใหญ่เลย
ก็ไม่ใหญ่เท่า
มันไม่อยู่ลึกเนาะ แปลกเนาะเจ๊เนาะ
เขาจะขึ้นที่กกเขาไง
ที่โคนมันนะใช่ไหม
ที่โคนต้นเขาไม่ได้ขึ้นที่ราก
นี่ โอ้เยอะ นี่
หนูว่าคุยกบหมด
<laughs> ขุดไปด่ากันไป
ไอ้ คนขุดก็ขุดไอ้คนเก็บก็เก็บไอ้คนคุยก็คุยกลบหมด
หมดแล้วนะเจ๊
หมดแล้วใช่ไหม แน่ใจ
อีนางรักนางมาปลูกไว้แถวๆนี้ด้วยถ้าเจ๊อยากได้ก็เจ๊ก็มาขุดหาเอา
เสียงเหมือนรักใช่ไหม
ไม่ใช่ส่งข้อความไปหานางแล้ว
รู้ว่า
นางก็มีนางทำงานมั้งวันนี้ เนี่ยทุกคนถอนหญ้าให้คุณพี่นะคะ
ค่ะ
คุณพี่จะได้ขุดนะคะ
ค่ะ
เนี่ยถอนออกมาก็จะเห็นหัวเขาอยู่อย่างนี้นะคะ ทุกคนขาเห็นไหม
ถอนไป ถอนหญ้าไปด้วยพี่ขุดเอง
เนี่ยเราก็ถอนนะคะ
ให้งานเบาที่สุดหนูแล้วเนี่ย
โอ้ดูสิดูสิดูสิ
ถอนหญ้าอย่าถอนต้น
สู้ไม่ไหวนะคะเนี่ย แหมเจ้มันก็เลิศอยู่ดูสิมันจะได้เต็มกระถางแล้วน่ะเนาะ มันจะได้เต็มกระลังแล้วน่ะ โอ้ยพี่น้องสู่กับหยาได้ปะที่นี่ ดูเจ้เหยียบมันน่ะเต็มหัวเลยเนี่ย
กี้ ก็ขูดขึ้นมาไง
นี่พี่น้องเต็มเลยจ้ะ
อร่อยเนี่ยกินให้ดู
ใบลักกี้ใช่ไหมคะ
อือฮึ เขาจะเปรี้ยวๆเขาจะเปรี้ยวๆหอม
รสชาติเป็นยังไง อ่ะขุดต่อจะได้เต็มอู้จะได้ครึ่งถังแล้วเจ้
ๆอร่อย ใส่ผักสลัด
ห้ามเมามอยเลยนะเนี่ยนะห้ามไม่ใช่พูดเล่นๆนะเนี่ย
ว่านางมีต้นระบาระเบิดด้วยเหรอ
เนี่ยเจ้
เยอะ
นี่เต็มเลย
De potje daar, de bloempotje daar.
มีไหม เนี่ย โอ้เสียดายเลยเน่าหมดเลยเนี่ย คุณนะเป็นหน่วยเป็นหน่วยพี่น้อง
มันจะเน่าไหม
เจ๊ดูสิมันเน่าแล้วนะเสียดายมากเลยอ่ะ
เสียดายเนาะ ดูดิเน่าแบบไม่ใช่ธรรมดานะ
เน่าจนเละเน่าจนจะเป็นน้ำหมดแล้วเนาะ
เละจนไม่จะเละยังไง
แต่ว่ามันก็ยังพอได้อยู่นี่เห็นไหม
มันก็ยังพอมีหลง
ที่เราได้เห็นไหมทุกคนจ๋า ไม่ได้น้อยนะเนาะ
อือฮึ
ไม่น้อย เฮ้ยดูดีดูดี เนี่ย
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้มันเน่า ต้องดูดีๆโอ้ยเน่าจนลูกใหญ่มันจะเน่าหมดเลยเนาะ
โอ้ ย ฉ่ำน้ำหมดแล้วอ่ะ ดูดิ
ลูกน้อยๆเท่านั้นเลยที่เหลืออยู่นะฉันว่ามันแก่หรือเปล่าเจ้
มันแก่ไป อาจจะเป็นมันไว ถ้าเป็นมันไวหรือมันไม่น่าละยายแกถึงได้
จะรีบขุด
รีบขุดเพราะว่ามันจะมีหลายชนิดไง เราต้องถามคนขายด้วยว่า
นี่ไง เราจะเก็บได้เดือนไหนเนาะ
มันเป็นมันอะไร
เราเก็บเดือน
ถ้าเป็นมันไวเราต้องเก็บเร็ว แต่ถ้าเป็น
มันช้าเราต้องเก็บช้า
มันช้าเราก็เก็บช้า
โอ้ยเจ๊สับโอ้ยกว่าจะได้แต่ละลูกเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะท่านผู้ชมว่าเราจะเก็บได้เยอะแค่ไหน
ลากหลังให้หนัก
หนักใช่ไหมหนักเลยใช่ไหมฮะเริ่มบ่นแล้วใช่ไหม
ๆโน่นน่ะนุ่มเก็บลายไป
นี่ค่ะ ลูกหนึ่งเห็นไหมลูกขาวๆนั่นน่ะ
เนี่ย
ไม่ใช่นี่มองมือฉันเนี่ย นั่นน่ะเออนั่นแหละ
เดี๋ยวกำลัง เอาโคนนี้ก่อน
โอ้ยดูสิโอ้ลูกใหญ่ลูกใหญ่ ดูดีๆนะมันเน่าไหม พี่น้องดูดี อุ้ยเลิศ เลิศมากเจ้ของเรา
หือ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
คนเก่ง
หลอกใช้งานกูเจ๊
เราใช้งานอะไรเราก็จะไปแบ่งกันกินนะคะเนี่ย
รู้จันหรอ
เจ๊เก่งเก่งมากเลยนะเนาะ
เหนื่อย เดี๋ยวดิ
เหงื่อแตกแล้วนี่แหละเอาเหงื่อซะบ้างใช่ไหม
โอ้ ย นัก
ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้
ให้พี่ก้มมากๆนมพี่ยานหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
นอน โอ้ย ไปหยิบอีกแล้วโยนทิ้งไปมันเน่าอันนั้นน่ะ
ก็มันเสียดาย
ใช่ไหม
นมต้มยานหมดแล้ว
นี่ดูสิทุกคน
ให้พี่ก้มอยู่ด้วย
นี่นี่นี่ นะ ไม่ล่ะกำลังดีเลยเห็นไหม
ใช่ไหม
เสียบซะแบบว่าขาดครึ่งเลย
เชิญเลยจะดีมั้ง มันเครียด
แต่ว่ามันก็โอเคนะเนาะคือไม่ได้ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเอามาหย่อนไว้เนาะ
อ้าวก็ยังดีก็ยังได้กินนะเนาะ
ก็ยังได้เก็บได้อะไรนิดนึงมีความสุข
ไม่มีเวลามาดูแลก็ยังได้กินก็โอเคแล้ว
ยังโอเคไม่ต้องอะไรมากมายกับชีวิต นี่
แค่นี้ก็เหลือเฟือกินแล้ว
ใช่ไหม ไม่ต้องไปต่อสู้กับอีฝรั่งอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเจอฝรั่งผีเข้า มีใครเขาว่าเหรอ คนเราจะไปเก็บของอะไรใครจากไหนมันก็ต้องรู้จากเขาเขาต้องอนุญาตแล้ว
นี่ โอ้ยแตกพวเลย
ไม่อนุญาตจะไปเก็บของเขาได้ไง
นั่นไงขาวๆเนี่ยขาวๆนะ นี่ อุ้ยนั่นอุ้ยนั่นได้ไหมได้ไหม
เอาสิเอาสิเอาสิเฮ้ยเอาให้
อุ้ยไม่ได้เหรอ โอ้ยทุกคนดูสิมันเน่าหมดแล้วอ่ะ เสียดายเนาะ เนี่ยนั่นไงนั่นไง
ไหนล่ะ
ไปกับมือแล้ว
ให้
ถ้าจับเราจับดูแล้วเราจะรู้เลยใช่ไหม
ให้
เออใช่ว่ะถ้าจับดูแล้วเราจะรู้เลย นี่ทุกคนนี่ถ้ามันใสๆนี่จะได้นี่เห็นไหม
อันนี้ได้เนี่ย
ใสๆเนาะ เอาขุด นั่นไง นี่ ได้ไหม ไม่ได้
ให้
โอ้อะไรที่มันเน่าให้ฉันนะคะ แดดออกแล้วนะ
นางงามบอกฝนตกฝนตกนางไม่อยากจะ นางบอกกูรู้ทันงานเหนื่อยกูไม่อยากอ้างฝนเลยเชีย
กูไม่เอาแล้ว พวกมึงเก็บไป
ฝนตก
สนุกสนาน
หุ้ยเสียงอะไรดังแครก
เสียบซะโดนเต็มเป่าเลยนะ
เน่าหนูดึงลังด้วย
นั่นไงลูกหนึ่งใช่ไหม
หนูจะทำตัวเป็นแก้วลืมลังดิ
เน่าหรือเปล่านั่นนะ
หมดแล้ว
ไม่หมดเลยเยอะแยะยังมีอีกตั้ง10 แถว
จริงดิ
<laughs> นั่นเจ๊
เลิกคบกับเบิร์ดกับวันนี้เหรอวะ
เนี่ยจะเสียบมันโดนมันแล้วน่ะ โอ้ย ทุกคนดูดิ ลูกอย่างเงี้ยเน่าเสียทิ้งหมดเลย
ใช่ไหม
เนี่ย มันเน่าแล้วมันจะเย้ยๆแบบนี้เลยนะ <laughs> เหมือนไข่เป็ดเลยเนาะ
โอ้ว่ะแล้วเก็บมันก็เก็บมันดีเนาะ
เพิ่งเคยเห็น ใช่ไหม
ถ้ามันไม่เน่าอะนะ
เออเนาะ
เม็ดไว้พันทำไม
เจดูดิ จะได้เต็มถังแล้วค่ะทุกคนค่ะ
เขาถึงได้ปล่อยไว้นะ ถ้าเขาปล่อยแสดงว่าเขาไว้พัน
จะได้หรือเปล่าวันนี้ นั่นเห็นไหมได้เห็นไหม เยอะเลย
เยอะเลย
งาม
เยอะเลยหมดเลย
แต่มันก็เลิศอยู่นะฉันว่ามันเลิศนะ
เลิศ
นี่ นี่
ขุดไปเก็บสิไม่โยนทำไม
โยนให้เจ้เก็บ เจ้เป็นคนชอบเก็บเนาะ เดี๋ยวกินไม่อิ่มเดี๋ยวก็จะพาฉันไปเก็บอีก
ใช่ไหมบ้า
ไปต่อสู้กับฝรั่งอีก
ไปต่อสู้ทำไมนี่เขาก็ไล่ใกล้ๆจะเก็บเกี่ยวอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่ไง อุ้ยเน่าหมดเลยเหรอ
ไม่เหลือสักลูก
ตายแล้วทุกลูกเลยเหรอ โอ้ เสียดายเนาะ ถ้าได้ครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะครึ่งต่อครึ่งครึ่งแค่ครึ่งแค่ครึ่งแค่ครึ่งเอง
ได้ครึ่งทิ้งครึ่ง
นั่นไงโอ้เน่าหมดเลย
มันน่าจะเป็นมันไวอะเบิร์ด
เหรอ
อือฮะ ถ้าเรามาเก็บช้าเขาก็จะเน่าอย่างนี้แหละ
นั่นไงเสียบลงไปแล้วนั่นตำลงไป นี่ไง
บอกว่าอย่าเป็นแก้วลืมลัง
ก็มันหมดแล้วนี่อ่ะ
งาน
คุณพี่ปิดจ็อบเลยได้ไหม
ปิดจ็อบแล้วครับวันนี้
<laughs> ดูเหงื่อออกสิ <laughs> เดี๋ยวไปลากมาให้ดูสิ โอ้หนัก อ่ะมาโชว์ความ มาโชว์ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลงานตัวเองดิมา
ผลงาน
นี่นะคะท่านผู้ชม ที่เรา เก็บมันฝรั่งกันมานะคะสดๆซิงๆเลย
จริงเลย
ซิงๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะใครอยากมากินก็มาแบ่งกันกับนางงามนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาแบกกลับบ้าน
เก็บมันสวยๆ
เอานะคะนี่ก็คือมันฝรั่งที่เราเก็บมาได้นะคะ ไม่ต้องไปต่อสู้กับฝรั่งนะคะ แล้วก็ปตัดจ้า
<laughs> และเก็บปตัดเชีย
ขอบคุณมากๆคุณพี่ที่มาช่วยวันนี้
ขากรากระดาน
แบ่งเอาไปให้สามีทานเลยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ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 โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเค สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไปเลยค่ะโอเค let's go home
มือเนี่ย ดำเป็นอะไรเลย
ไปลากไปเลยค่ะคุณนายขา
เดี๋ยวครับจ้ะ
ไปเลย
อะไรจ้ะโอเค
ไป
โอ้ย โนปอม
ลากไปเลยไม่ต้องไปอะไรหรอกเจ๊ไป ไปเด้อพี่น้อง